สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอนสีเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็คัดไม้มาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับ เดี๋ยว พอดี มีไม้ เขาสั่งไว้นะครับ แต่ว่าพี่เขาไม่ไม่มีไลน์นะผมถ่ายรูปให้ดูไม่ได้ก็เลย ไลฟ์ผ่าน YouTube นี้ให้เลยนะครับ ของพี่มานัดนะครับ ถ้าพี่มานัดรับก็โทรมาบอกได้เลยนะครับอาจจะเริ่มจากที่ยี่สิบบาทนะครับ ที่พี่มานัดสั่งไว้ อันนี้กระถางละยี่สิบได้ยี่สิบกระถางนะครับพี่ อันนี้จะเป็น พัดมณีนะครับ จะมีสองต้นในหนึ่งกระถางนะ ฟอร์มสวยๆเลย ลังนี้จะเป็นลังยี่สิบบาทนะครับ ได้ยี่สิบกระถาง ก็เดี๋ยว มืด พอดีฝนจะตกนะครับ อากาศจะครึ้มๆหน่อยแต่มืดๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็นรักเอยนะครับ นี่ก็เป็นฟอร์มกอเลยนะ <coughs> ลังนี้ลังยี่สิบพี่มนัสเขา บอกเป็นมือใหม่นะครับ จะเอาไม้ไปหัดเลี้ยงดูนะครับ ผมเลยเลือกต้นสวยๆให้ไปเลยนะ แข็งแรง อันนี้จะเป็นกำปั่นทองนะครับ นี่ก็เป็นฟอร์มกอเลยนะ มีสองต้นนะครับ อยู่ที่ยี่สิบบาทนะครับลังนี้ อันนี้ก็จะเป็น ไก่อัมพันธ์นะครับ นี่ก็ มีสองต้นนะครับ ในหนึ่งกระถาง ศิลานักปราชญ์ครับ อันนี้ก็จะเป็นรัตนรุ่งเรืองนะครับ ก็ไซส์แข็งแรงครับ ผมเลือกไซส์แบบกำลังโตเลยนะครับ อันนี้เป็นหอคำหลวงแผงนะครับ ก็มีสองต้นที่หนึ่งกระถางนะ หอคำหลวง อันนี้ก็รัตนเทพครับ กัดลายสวยๆ อันนี้เป็นลูกไม้ใบหอกนะครับ นี่ เป็นฟอร์มดีเลยครับ ผมเลือกไปอย่างละต้นเลยนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้กัดลายแบบนี้นะครับ สวยๆเลย อันนี้ก็จะเป็นเจ้าขุนนะครับ ไม้ฟอร์มแข็งแรงทุกต้นนะครับ อันนี้จะเป็นลูกเศรษฐีพันล้านนะครับ จะเป็นหน้าออกม่วงๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นลุนด่างนะ ลูกเศรษฐีพันล้าน นี่ก็จะเป็นพัทยานะครับ กระถางนี้ก็มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะ พัทยา ซับพุ้นผลหน้าเข้มๆนะครับ นี่ก็จะเป็นลูกลูกของปีศาจแดงนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้ดำอาจารย์ปอนะครับ ต้นนี้ไซส์แข็งแรงนะครับ ใหญ่ๆเลย เบญจรงค์น้ำทองครับเริ่มกัดลายมาแล้วนะต้นนี้ ดารานพรัตน์แผงนะครับต้นนี้ นี่ก็จะเป็นลูกมณีจันทร์ครับกัดด่างมาแล้วนะ อันนี้เป็นมณีมันตานะครับมีสองต้นในหนึ่งกระถางนะมณีมันตา โอเคก็จบไปที่ยี่สิบกระถางนะครับลังนี้ยี่สิบบาท เดี๋ยวไปดูลังสามสิบบาทนะครับก็ได้ยี่สิบกระถางเหมือนกันนะครับที่พี่มานัสสั่งไว้ เดี๋ยวดูลังยี่สิบบาทนะครับเอ้ยลังสามสิบบาทกันบ้าง นี้เป็นนางรักสดนะครับก็ป้ายด่างมาสวยๆครับนางนางรักสดนะ นี่ก็รัตนรุ่งเรืองครับนี่ติดด่างทุกใบนะไซส์แข็งแรงเลยครับไซส์ใหญ่ นี่ก็จะเป็นไก่มงคลครับไม้ของอาจารย์มงคลนะครับ อันนี้จะเป็น พรหมพิมานนะครับป้ายสวยๆทุกใบเลยนะ พบรักครับต้นนี้ด่างสวยครับ สาวนครชัยศรีครับนี่ด่างมาสวยๆทุกใบครับหลังนี้จะเป็นหลังสามสิบนะครับ พรเจ้าสัวครับนี่ด่างสวยทุกใบนะสามสิบบาท อันนี้เป็นลูกไม้คล้ายรัตนเทพนะครับด่างมาทุกใบนะลูกไม้ตัวนี้ก็สามสิบบาทนะครับหลังนี้ มณีล้อมเพชรครับติดด่างทุกใบนะ ไซส์โตแล้วครับต้นนี้ นี่ก็จะเป็นเดทินี่ครับนี่ติดด่างประมาณนี้ ครับใช้แข็งแรงครับ ลูกไม้ด่างอาจารย์ปอครับ เศรษฐีเรือทองครับสกิดด่างแทบทุกใบนะครับเศรษฐีเรือทอง เพชรเมืองนนท์ครับด่างนะครับเป็นไม้มีหัวนะตัวนี้เขายุบแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะเพชรเมืองนนท์ ซับพุนผลครับนี่ด่างนะตัวนี้ก็ไปที่สามสิบ ครับสวยๆให้ไปเลยแข็งแรงอันนี้เป็นมณีมรกตนะครับมีด่างประมาณนี้นะ องค์หญิงท้อฝันครับด่างทุกใบนะ นี่ก็ราศีสิงห์ครับนี่ ติดด่างแทบทุกใบนะราศีสิงห์ อันนี้เป็นเดือนมีนาครับเป็นฟอร์มกอเลยนะเดือนมีนามีหลายต้นเลยครับ ใช้แข็งแรงครับ สีเทพลักษณ์หน้าเข้มๆครับ หน้าดำๆนะ นี่ก็ศิลาเพชรครับป้ายมาสวยๆเลยต้นนี้ศิลาเพชร จะเป็นแผงหน่อยนะครับก็ ยี่สิบบาทยี่สิบต้นนะครับสามสิบบาทยี่สิบต้นนะครับของพี่มานัสนะถ้าเกิดรับสองลังตามนี้ก็โทรมาหาผมได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดู ไม้สี่สิบบาทครับไม้ที่จะขายในไลฟ์วันนี้นะ เก็บไม้แป๊บนึงครับ ยี่สิบกับสามสิบพอดีพี่มานัสเขาขอเหมานะครับเดี๋ยวดู สามอันนี้เป็นราคาสี่สิบบาทที่ขายในไลฟ์วันนี้นะครับเดี๋ยวดูมีต้นอะไรบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นฉัตรชินกรครับป้ายมาแบบนี้เลยนะ เอาที่สี่สิบบาทครับ ศิลาหุ้มทองแผงครับต้นนี้ฟอร์มสวยเลยก็สี่สิบบาท เบญจรงค์น้ำทองแยกหน่อนะครับต้นนี้เอาที่สี่สิบบาทครับ องค์หญิงอนัญญาพนาวันนี่ด่างมาชัดเจนนะครับก็ไปที่สี่สิบบาท เพชรศรีปทุมครับนี่ไม้แบบก้านแข็งแรงเลยนะกัดลายมาแล้วครับสี่สิบบาท ธิดาสวรรค์ครับหน้าเข้มๆสี่สิบบาท อันนี้เป็นพันท้ายนรสิงห์ครับก็ไปที่สี่สิบบาท ล้างหัวจันทร์กัดลายมาไซส์ตัวโตเลยครับสี่สิบบาท มณีล้อมเพชรแยกหน่อนะนี่ใบใหม่เขานะครับด่างมาสวยๆเลยนะมณีล้อมเพชรก็ไปที่สี่สิบบาทนะไม้แยกหน่อด้วย รัตนรุ่งเรืองครับต้นนี้ก็ด่างป้ายมาสวยๆเลยก็ไปที่สี่สิบบาทพอ รักเอยครับรักเอยต้นนี้ก็ไปที่สี่สิบบาทครับด่างทุกใบนะรักเอย แสงทองคำครับด่างทองมา ทุกใบเลยนะติดทองทุกใบเลยก็ไปที่สี่สิบบาทครับ หมอชาญยุทธไม้ใบกลมครับป้ายมาสวยๆก็ไปที่สี่สิบบาทครับ เดี๋ยวไปดูราคาห้าสิบบาทกันบ้าง ก็มาดูต่อกันลังนี้นะลังนี้จะราคาห้าสิบบาทนะครับ สวยๆเลยครับเลือกมาแล้วนะ อันนี้เป็นโวเคโนฟูจิครับต้นนี้คือ ด่างหับครึ่งเลยนะ ก็ไปที่ห้าสิบบาท ทิวาราตรีครับ ด่างสวยทุกใบครับทิวาราตรีต้นนี้ ไปห้าสิบบาทครับ มณีล้อมเพชรครับนี่ มณีล้อมเพชรแผงนะตัวนี้ก็จะด่างมาสวยๆเลยห้าสิบบาท ราศีสิงห์ครับนี่ใบนี้ฮาบครึ่งกันเลยนะราศีสิงห์หลอดใหม่ม้วนขึ้นมาก็ด่างสวยนะครับนี่ก็ไปที่ ห้าสิบบาทพอ ดารานพรัตน์แผงต้นนี้เขาจะแผงหน้าม่วงๆนะครับนี่ พอใบแก่ๆเขาจะม่วงแบบนี้มีป้ายๆด้วยนะครับก็ไปที่ห้าสิบบาทนะดารานพรัตน์ ไซส์แข็งแรงเลยนะ นี่เป็นอรสาครับอรสาตัวนี้ก็ไปที่ห้าสิบบาทครับติดด่างทุกใบนะ ซับพุนผลด่างสวยๆครับตัวนี้ก็ไปที่ห้าสิบบาท เก้าทับครับด่างสวยๆก็ไปที่ห้าสิบบาทครับเก้าทับ ศิลานักปราชญ์ครับนี่ด่าง เกือบพับครึ่งทุกใบแล้วศิลานักปราชญ์ตัวนี้ก็ไปที่ห้าสิบบาทครับ ราศีมีนครับตัวนี้เขาแผง กาบเขาหลุดไปนะกาบเขาไม่ขึ้นมานะก็เอาไปที่ห้าสิบบาทครับด่างสวยๆนะราศีมีน ครับมาดูรังนี้กันต่อนะครับ รังนี้จะเป็นรัตนรุ่งโรจน์นะครับนี่ด่างสวยๆเลยนะใบนี้ครับครึ่งเลยรุ่งโรจน์ก็ไปที่ห้าสิบบาทนะครับ มณีมรกตครับต้นนี้ ด่างเทพเลยครับก็ไปที่ห้าสิบบาทนะมณีมรกต อันนี้เป็นลูกไม้ของราศีมีนนะครับด่างสวยทุกใบนะแต่หลอดใหม่มานี่โดนหนอนกินไปนิดนึงนะครับขอคนรับได้นะ ก็ไปที่ห้าสิบบาทครับด่างสวยนะ ราศีมีน พรเจ้าสัวหน้าแดงครับด่างทุกใบนะนี่ ก็ไปที่ห้าสิบบาทครับพรเจ้าสัว อันนี้เป็นลูกไม้แยกหน่อนะครับเป็นลูกไม้กัดลายเทพๆเลยนะ ก็ไปที่ห้าสิบบาทพอไม้แยกหน่อนะครับลูกไม้นะสวยๆเลยครับ อันนี้เป็นมนบางแสนนะครับมนบางแสนก็ไปที่ห้าสิบบาทนะ มณีล้อมเพชรแผงนะครับ ตัวนี้ หน้านี้ยังไม่ค่อยมีคนเอามาขายกันนะครับมณีล้อมเพชรผมแบ่งไปหนึ่งกระถางนะครับเอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับ เป็นตัวแผงหน้าแบบนี้นะ สีเลือกงามนะครับนี่ไซส์โตแล้วนะครับตัวนี้ก็ไปที่ห้าสิบบาทพอครับสีเลือกงาม อันนี้เป็นลูกไม้ครับด่างแบบเทพมานะครับลูกไม้ตัวนี้ ผมเอาไปที่แปดสิบบาทนะครับลูกไม้ตัวนี้เขาจะมี สีเหลืองอ่อนๆนะครับมีหลายสีนะหลากหลายสีเลยลูกไม้ตัวนี้ สวยมากครับ แปดสิบบาทแล้วก็ อึ่งสยามนะครับอึ่งสยามตัวนี้ก็ไปที่แปดสิบบาทครับ อันนี้ก็จะเป็นอรสาครับตัวนี้ ด่างมาสวยๆเลยครับอรสาก็ไปที่แปดสิบบาทนะครับ หน้าเข้มๆ อันนี้เป็นดารานุพรัตน์ครับด่างมาโหดๆเลยตัวนี้เอาไปที่แปดสิบบาทนะครับดารานุพรัตน์ ครับมาดูตู้นี้กันต่อนะครับ นี้จะเป็นทวิภพแยกหน่อนะครับนี่กาบเขาขึ้นมาแบบนี้นะน่ารักเลย ก็ติดด่างทุกใบนะครับ ต่อไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับไม้แยกหน่อทวิภพ อันนี้จะเป็นซับดียิ่งแยกหน่อนะครับไม้อยู่ในกระถางห้านิ้วเลยนะ เป็นไม้แยกหน่อตัวนี้ผมแบ่งไว้ที่แปดสิบบาทนะครับ ก็คือเอาไปตั้งแข็งแรงเลยนะครับ อันนี้เป็น ซับลุ่งโลดนะครับซับลุ่งโลดปลายมาสวยๆเป็นไม้แยกหน่อด้วยนะต้นนี้อยู่กระถางห้านิ้วล้นๆแล้วนะครับซับลุ่งโลด เอาที่สองร้อยบาทครับซับลุ่งโลดนะ อันนี้เป็นลูกไม้ใบหอกครับด่าง ด่างทองด่างส้มนะลูกไม้ตัวนี้เอาไปที่สองร้อยบาทนะครับลูกไม้ใบหอก แบ่งไปหนึ่งกระถางนะ เทพใสลุงครับด่างมาน่ารักเลยครับต้นนี้ติดชมพูด้วยนะชมพูขาวๆนะครับ เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพออยู่ในกระถางห้านิ้วล้นๆนะครับเทพใสลุงนะ เป็นตัวแผงนะครับ รักเอยแยกหน่อครับ ไซส์ใหญ่ๆนะ รักเอยแบ่งไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับไม้แยกหน่อนะ ไซส์แข็งแรงเลยครับเราก็ด่างสวยด้วยนะรักเอย อันนี้เป็นลูกเศรษฐีพันล้านครับเป็นไม้ แยกหน่อนะเป็นต้นหน้าม่วงๆเขาขายกันแพงนะแต่ ไม่ใช่ลูกเศรษฐีพันล้านนะครับเขาขายแต่เป็นไม้หน้าม่วงครับ เขาเปิดกันที่กระถางละหนึ่งหมื่นเลยนะ แต่อันนี้ อันนี้ผมทำเองครับยังเป็นลูกไม้ของเศรษฐีพันล้านนะผมยังไม่ได้ตั้งชื่อ รอ รอกระแสหน้าม่วงมาก่อนนะครับแล้วค่อยไปตั้งชื่อเนาะ ก็เผื่อใครจะแบ่งไปนะครับต้นนี้เป็นต้นแยกหน่อผมแบ่งที่สองพันนะครับ แล้วก็แบ่งต้นเล็กไป ต้นเล็กต้นนี้ แบ่งไปที่ห้าร้อยบาทนะครับ เอาไปถือสิทธิ์พร้อมกันนะครับปีหน้าถ้าเทรน ไม้หน้าม่วงๆมานี่คือ เข้าทางเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่สองพันตัวนี้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ ก็ใครสนใจ โทรหรือแอดไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า แปด สี่ สาม เก้า สองนะครับ โทรบางทีโทรไม่ค่อยติดก็โทรย้ำๆหน่อยนะครับเบอร์ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรถึงโทรติดต่อยากนะครับแต่ถ้าแอดไลน์ก็จะแอดไลน์ง่ายเลยครับ จะมีค่าส่งมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับสวัสดีครับ